กลับมาแล้วนะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้มันยาวนะ ผมก็เลยตัดออกไป อันนี้อะไรเนี่ย ต้องกระโดดไปอีก โอ้ ต้องกระโดดไปอีกอะโอ้โห มีไหมโอ้ ไปตรงซีซีตรงนี้ไปตรงซีซีซีโอเค เมส อีกแล้ว โอ้ Troll it. โอเค เพื่อนฉันเชื่อใจนาย1 O no x x x นาย ฉันเชื่อใจนายเพื่อนโอ้โหเหมือนผมค้างๆเลยนะ เหมือนผมค้างอ่ะ Troll ไปไปไป เราจะตามเพื่อนไปนะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมค้างๆไงก็ไม่รู้ เราไปผิดทางแล้วเพื่อน ไม่ใช่ ไปผิดทาง เอ๊ะ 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 เดี๋ยว โคตร แจ๋ว โคตรแจ๋ว โห โคตรแกล้งเลย อะไร อะไรอะ มีอะไรให้เหยียบไหม อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ โอเค อันนี้ นี่โคตรยาก โอ้โห แล้วก็ไปตรงกลาง อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันผ่านไปยังไงแต่ลองดู ไปไงดีอ่ะ เอ้า ไปได้ไงอ่ะ ไปได้ไงอ่ะ เอ้า เพื่อนไปได้ไงอ่ะ เอาเพื่อนไปได้ไงอ่ะ รอกันด้วยดี อึ๊บ อื้อหือ เขานำผมไปอ่ะ เขาไม่รอผมครับ ฮึบ ฮึบ เขาเหมือนรอเราอยู่นะ ให้จะ มันไปยังไงอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าต้องไปทางนี้ เราจะไปอย่างนี้นะ ใช้สมาธิ งั้นผมขอสกิปจี ไปก่อนก็แล้วกัน ไปไงดี ไปไง ไปไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย There's a hidden teleport. Find it. ต้องหา เมื่อกี้ผมลืมอ่านเลย ต้องอยู่แถวๆนี้ มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดจบเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย